สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เรามาช้อปปิ้งที่โรบินสันนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วง ไดเอททุกคนก็เลยเราจะมาแนะนำห้าอย่างที่เราเลือกกินในช่วงที่ลดน้ำหนักนะคะอะไรอย่างนี้ กินอะไรได้บ้างทุกคน ไปดูกัน ถ้าในช่วงที่เราลดน้ำหนักอ่ะเราก็เหมือนเราอยากกินของหวานมากใช่ไหมทุกคนเราก็จะเลือกเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะเลือกที่น้ำตาลน้อยก็คือจะเลือกแบบความ dark ไปเอาจริงทุกคนมันมีถึง เก้าสิบเก้า เลยค่ะเวลาที่เรากินขนมเงี้ยเราก็จะแบ่งกินเป็นบล็อกบล็อกเงี้ยให้หายอยากอะไรเงี้ยทุกคนแค่นั้นเอง เอา เก้าสิบ พอดีกว่าค่ะทุกคนกลัว dark เกินกินไม่ได้น้ำตาลก็ได้อยู่นะคะทุกคนไปค่ะ อย่างแรก โยเกิร์ตของโปรดดิฉันเลยค่ะนี่ คน ทุกคนคิดว่าอันไหนน้ำตาล <laughs> น้อยกว่ากันคะใช่ ตัวนี้เป็น original ธรรมชาติกับ low fat ตอนแรกอะเราคิดว่า low fat อะน้ำตาลน้อยกว่าแน่ๆค่ะทุกคนพอไปดูปุ๊บ น้ำตาล low fat แปดจ้าแต่น้ำตาลรสธรรมชาติสี่จ้าคือ low fat อะไขมันน้อยจริงแต่ว่าน้ำตาลมันจะสูงกว่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ได้ตัวนี้กลับบ้านนะคะทุกคนนี่ อย่างที่สามไมดี้จะเลือกเป็น นม เวย์โปรตีนนะคะส่วนตัวชอบช็อกโกแลตค่ะตาลก็แค่ หกเองทุกคนได้โปรตีนสามสิบเอ็ดกรัมนะคะต่อหนึ่งขวดก็ค่อนข้างสูงนะคะตัวนี้ค่ะ ไปกัน นี่ snack ของเราตัวนี้เลยเราชอบกินแอลมอนด์เราก็จะเลือกกินเวลาตอนที่ช่วง ไดเอท ใช่ไหมก็เราจะไม่เราจะไม่กิน snack ใช่ปะแต่ว่าเราจะเลือกกินพวกแบบถั่วอบอะไรเงี้ยแต่เวลาเราเลือกอ่ะเราก็จะเลือกแบบว่าไม่อบเกลืออะไรเงี้ยเพราะว่าโซเดียมมันจะได้ไม่พุ่งนะคะตัวมันจะได้ไม่บวมตาลมันแค่สองเองค่ะทุกคนต่อหนึ่งซองไขมันสิบห้าซึ่งมันมีไขมันจริงพวกถั่วแต่ว่ามันเป็นพวกไขมันดีนะคะอ่าก็คือทานได้อยู่แต่ว่าก็ควรไม่ควรทานเยอะเกินไปไม่อบเกลือโซเดียมคือศูนย์นะคะโอเค ค่ะอีกหนึ่งอย่างทุกคนกินอะไรดี นี่สิ่งที่เราชอบมากค่ะทุกคนจริงๆเราเป็นคนชอบเยลลี่มากแต่ว่ามีเยอะมากเลยเราคิดว่าเราจะลองตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นเยลลี่สไตล์ญี่ปุ่นนะทุกคนน้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งอ่ะทุกคน เราว่าตัวนี้ก็กินได้อยู่นะสำหรับคนที่เหมือนอยากกินขนม ของหวานอะไรเงี้ยตัวนี้ก็น่าสนใจอันนี้ก็จะเป็นห้าอย่างของกินเล่นนะคะที่ไมดี้เลือกมาในวันนี้ ได้มาแล้วก็คือ อยากอันนี้ได้แหละ กลับบ้านกัน บาย